พูดให้คุณรู้สึกเครียด หรืออาจจะ ไม่อยากพูดเลยว่าจะมีการทำร้ายร่างกายกันนะ ห้าดาบ ลงไม้ลงมืออ่ะ ไม่ตีเป็นอย่างนั้นแล้วกันนะคะ ก็ สำหรับบางคนบางกรณีก็อาจจะมีการทะเลาะวิวาทให้ระวังนะ ห้าดาบ กับผู้หญิงเนี่ย Queen of Pentacles Knight of Pentacles อาจจะเป็นตัวคุณ อาจจะเป็นคุณแม่ คุณก็ได้ คนที่อยู่ในครอบครัวคุณญาติพี่น้องได้นะคะ หรือแฟนคุณ ได้หมดระวังการทะเลาะ สุขภาพไม่เห็น สุขภาพดีแข็งแรงนะคะ ไม่มีปัญหานะกองเนี้ย เปิดเพิ่มก็ไม่มีปัญหาสุขภาพ หกดาบ โอเคแต่ว่าให้ระวังการเดินทางทางน้ำนะคะ คุณเดินทางทางน้ำไม่ได้นะ ในช่วงนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ตลอดชีวิตนะ หมายถึงช่วงนี้นะคะ เดิน อาจจะระมัดระวังไม่แน่ใจนะว่าเดือนหน้าคุณต้องมาดู energy ใหม่ ก็เฉพาะเมษายนนี้ก่อนแล้วกันนะคะ1-3 เดือนก็ให้ระวังนะคะ แต่ถ้าคุณระมัดระวังตัวได้ถึงสิ้นปีนี้ก็ดีนะคะ เฉพาะราศีกันน่ะ นะคะ คุณจะมีอุปสรรคทางการเดินทางทางด้านน้ำนะ ถ้าคุณจะเดินทางไปทางน้ำเนี่ยให้ระมัดระวัง ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ ถ้าไม่เดินทางเลยก็ดี นะคะ เลื่อนไปก่อน หรือว่าหลีกเลี่ยงใช้เส้นทางอื่นที่ไม่ใช่ทางน้ำนะคะ มันจะส่งผลให้คุณประสบอุบัติเหตุ นะ หกดาบมันขึ้นมาเนาะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะ คนกองสอง ร่ำรวยมีความสุข คนเราอ่ะมันไม่ครบทุกด้านหรอก คือมีครอบครัวที่สมบูรณ์รวยกว่าเขาทำงานเก่งฉลาด เก็บเงินเก่งรวยดูดี มีฐานะ ใช้ของแพงกินหรูอยู่แพง แต่ก็อาจจะ เรื่องอุบัติเหตุนะบางทีมันก็มีเรื่องแบบอุบัติเหตุขึ้นมาในชีวิตเรานะบางคนเขาจนจนนะแทบจะไม่มีอะไรกิน บางทีแม่งสุขภาพแข็งแรงมากนะคะทุกวันนี้คนที่เวลาบางทีโค้ชขับรถไปหรือหมอขับรถไปแล้วไปเจอคือเขาแบบ เขาไม่ได้มีครบ32อ่ะแต่ว่าเขาสามารถที่จะ เขาไม่เป็นอะไรอ่ะเข้าใจปะเขาไม่ต้องไปหาหมอเขาไม่ต้องแบบคือ ผ่านไปกี่ปีแล้วเขาก็ยัง ร่างกายภายนอกเขาดูเหมือนเดิมนะ ปกติดูแข็งแรงนะคะไม่เหมือนเราบางทีเดี๋ยวออดออดแอดแอดไปพบหมอนี่เหมือนพบเขาเรียกว่าอะไรนะ ยิ่งกว่านัดเจอเพื่อนอีกคือพบหมอบ่อยกว่าเจอเพื่อนเอางี้ด้วยกันนะคะพอถึงช่วงวัยหนึ่งคุณจะรู้ว่าเราสนิทกับโรงพยาบาลมากขึ้นนะคะ เข้าใจไหมเราสนิทกันเหมือนเพื่อนสนิทอะค่ะเหมือนแบบคนรู้ใจนะคะ จากบ้านแล้วก็ไปโรงพยาบาลเลย อ่ะกองที่3มาดู กองที่1ก็ให้ระวัง กองที่2ค่อนข้างดีนะสุขภาพก็คุณก็ระวังแค่อุบัติเหตุกับการทะเลาะวิวาทนะคะการทะเลาะวิวาทกับการเดินทาง ทางน้ำส่วนกองที่1สมบูรณ์ที่สุดนะคุณกำลังจะหายจากอาการเจ็บป่วยนะคะกองที่1อ่ะดูกองที่3แสดงว่าสุขภาพแข็งแรงก็ดีดีใจด้วยนะคะไม่มีใครป่วยไม่เคยมีใครเป็นอะไรเลยนะคะเดือนหน้าแข็งแรงทุกคน ดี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 นะคะเปิดมาไม่ตรงกับ topic เลย <laughs> มีอะไรที่เห็นในหน้าไพ่ที่ไม่เกี่ยวกับสุขภาพถ้าหมอดูได้หมอจะเตือนนะคะ อ่ะ Four of Pentacles นะคะ Four of Pentacles ช่วงนี้คุณอาจจะเอาเงินเก็บเงินเก่ากลับมาใช้ราศีตุลราศีธาตุดินมาหมดเลยนะวันนี้ทำไมมาเต็มที่เลย Queen of Swords คุณอาจจะได้รับข่าวอะไรบางอย่าง นิ่งไม่รู้จะนิ่งยังไงละกองนี้ คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดราศีตุลราศีธาตุดินเม พฤษภกันมังกรนะ High Priestess คุณอาจจะทำงานด้าน นี้ก็ได้นะคะด้านคนอ่านไพ่หมอดูอะไรพวกเนี้ยไพ่ ทาโร่ คุณอาจจะเป็นคน